สวัสดีค่ะพบกับคลิปรีวิวกระเป๋าจากบริษัทแทนสินผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องหนังจระเข้แท้คุณภาพส่งออกระดับโลก วันนี้เนี่ยหนูมีกระเป๋าน่ารักน่ารักมาแนะนำ แม่ค่ะ อันนี้น่ารัก น่ารักแล้วแบบว่าอเนกประสงค์ที่สุด ตัวนี้เป็นกระเป๋าหนังจระเข้แท้ราคาเบาๆ 1,650 บาท หนังสวยมาก สีสวยมาก กระทัดรัดใช้ง่ายอะตัวนี้เปิดมาหนูใช้เป็นกระเป๋าสะพายเนาะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าคัดได้ด้วยนะคะ มาในหน้ากว้าง 7 สูง4ครึ่งแล้วก็หนา 2 นิ้วกำลังถือกำลังใช้ใส่มือถือได้ตัวแบบ card holder ตัวนี้ใส่ได้ สวยมากด้านนอกเป็นจระเข้แท้ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลัง ลากยาวมาด้านข้าง เป็นงานหนังจระเข้แท้ๆด้านใน เป็นซับหนังอย่างดีด้วยอู้อันนี้แอบมีพันสาย อันนี้มีพันสายสะพายได้หลากหลายลูกค้าอ่ะด้านในด้านใน ตัวนี้จะเป็นช่องโล่งแล้วก็จะมีช่องบัตรเล็กๆ ที่พนังด้านหลังด้วย 1,650 บาทเท่านั้นกว้าง 7 สูง 4 ครึ่งหนา 2 แม่ค่ะกระทัดรัดเราสวยมาก ตัวนี้เนี่ยสายที่ไปพร้อมกับกระเป๋าจะเป็นสายโซ่ มีรองบ่าหนัง รองบ่าหนังนะคะ เหมือนเดิมแน่นอนว่า ซื้องานจระเข้แล้วต้องเป็นงานจระเข้แทนสินจัดจระเข้หน้าหลังแบบนี้เลย 1,650 บาท หนูจะบอกความเก๋รุ่นนี้อย่างหนึ่ง แม่ขาซื้อ1ใบจะดีแค่ไหนถ้าเขาเป็นกระเป๋าสตางค์ให้แม่ได้ เป็นกระเป๋า crossbody ได้ นะคะ ตัวนี้นอกจากจะ crossbody ได้แล้วเปลี่ยนลุคได้ด้วยแค่บวกสายสปอร์ตตัวนี้ลงไป ตัวนี้เป็นสายผ้านะคะ เรามีจัดจำหน่ายราคาพิเศษเลยคุณลูกค้าสนใจตัวสายผ้าแจ้งเราได้นะคะ เดี๋ยวหนูลองสะพายให้ดู สมมุติว่าอันนี้เป็นสายโซ่เนาะเดี๋ยวหนูขออนุญาตลองสะพายในสายผ้า แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูสีกันว่าสวยๆแบบนี้มีสีไหนให้แม่ๆเลือกบ้างเนาะแม่เนาะหรือจัดท่าแป๊บเดียวเกี่ยวสายไปปุ๊บปั๊บอ่ะเดี๋ยวหนูเก็บสายโซ่เขาแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูเก็บสายโซ่เขาแป๊บนึงนะเพื่อความแบบว่าสมจริงที่สุด สมจริงที่สุดต้องแบบ เนียนๆแบบนี้อ่ะเก็บสายโซ่ละ เกี่ยวสายสะพายสปอร์ตสายสปอร์ตแบบนี้เลย ได้อีกลุคนึงเลยสวยมาก สายสปอร์ตนะคะ สนใจรับแจ้งได้เรามีจำหน่ายด้วยนะคะ ทีนี้มาดูกระเป๋ากันดีกว่า 1,650 บาท สีแรกเลยเป็นสีแดง จะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อน แทนสินมีตั้งแต่แดงล้วนและแดงหินอ่อน ตัวนี้นะคะเป็นสีแดงละเลื่อละเลื่อ 1,650 บาทเท่านั้น ในงานสีแดงหินอ่อนนะคะ บอกเลยว่าเป็นเทคนิคพิเศษจากโรงฟอกเราเอง ภูมิใจนำเสนอมากเพราะสีเก๋มากจริงๆถามว่าใช้ไปใช้ไปคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ อยู่สีคงสวยแบบนี้ ตราบนั้นเท่านานจริงๆ 1,650 บาทน้องมีเป็นแดงหินอ่อน 1,650 บาทน้องมีเป็นสีน้ำตาลหินอ่อนด้วยนะคะ ตัวนี้ น้ำตาลหินอ่อนเป็นอีกหนึ่งสีกลางๆสีสุภาพ สวยแล้วก็ใช้ง่ายมากๆแบบนี้ค่ะ สวยจริงสวยจริงแม่ค่ะ ใช้เป็นคัตเก๋เลยออกงานเนาะ 1,650 บาท ตัวนี้ยังมีสีพื้นอย่างสีเขียวด้วย สีเขียวนะคะเราจะมีเป็นสีเขียวพื้นแบบนี้แล้วก็เป็นเขียวออโรราค่ะ ตัวนี้เป็นสีเขียวประกายเขียว สวยเก๋มากๆ มองใกล้มองไกล นี่ลดเนาะ 1,650 บาทค่ะ ต่อมา หนูจะมีเป็นสี ดำไฟ อันนี้เป็นพื้นสีดำ แล้วก็เป็นเทคนิคลง ประกายสีแดงนะคะ ที่ผิวจระเข้แม่ของจริงเก๋มาก สีเท่มาก มองไกลๆ มองไกลๆ นี้เป็นประกายแดงๆเนาะแม่เนาะสวย 1,650 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีเท่ๆ เนวี่ 1,650 แล้วก็ มอคค่า มอคค่าเนี่ยเหมือนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆน้องบอกเลยว่าสีนี้ แต่งตัวง่าย ถือง่ายนะคะสะพายได้หลายลุคเลย นี่เลย นี่เลยมอคค่า ต่อมาค่ะ มีเป็นสีเลิศๆเผื่อคุณลูกค้าเนี่ยสนใจแบบว่าเป็น กระเป๋าออกงาน เป็นกระเป๋าคัดออกงานแม่น้องมี2สีตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ เป็นสีชมพูสบายด้านล่าง แล้วก็เป็นสีชมพูออโรราด้านบน เป็น2ชมพูสวยๆนะคะสองอันนี้สวยมากแม่ลองนึกภาพแบบถือเป็นคัดนะ ถือเป็นคัดนะออกงานนะยิ่งสีออกชมพูออโรราอันนี้ขายดีมาก อันนี้ขายดีมากชมพูออโรราเพราะว่าเก๋จริงนะคะ 1,650 บาทเท่านั้นคุณลูกค้าสวยสีดีทุกใบเลยค่ะ แม่ค่ะสนใจเป็นสีไหนเนี่ยทักข้อความเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะถ่ายภาพสวยๆนะคะ ส่งให้แม่ดูเนาะแม่เนาะรุ่นนี้ 1,650 บาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม คุณลูกค้าสามารถจ่ายด้วยบัตรเครดิตผ่าน Facebook ก็ได้ รับรองความสะดวกการันตีความปลอดภัยเอางี้ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมสินค้าที่หน้าโรงงานเนี่ยน้องเรียนเชิญเลยค่ะ โรงงานของเรานะคะอยู่ซอยโรงฟอกหนังกม30 จังหวัดสมุทรปราการมีแลนด์มาร์คที่สำคัญเป็น BTS หาคุณลูกค้าค่ะถ้าข้อความเข้ามาขอแผนที่ได้นะคะ งานคุ้มงานถูกงานดีแบบนี้คุณลูกค้าค่ะดูเป็นสีไหนดีคะ